ในการพัฒนาประเทศที่ได้มีการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เรารวมเรียกว่าศาสตร์พระราชา ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 หรือพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย นำมาเป็นแนวทางในการจัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งมีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพหลักอยู่ในขณะนี้ ส่วนในจังหวัดจันทบุรี เราก็ได้มีการดำเนินการโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบดังกล่าว ซึ่งมีหน่วยงานที่รับผิดชอบ คือสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรี และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรีนั้นก็มีท่านอดิศรสุทธิเลิศพัฒนาการจังหวัดจันทบุรีที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการเป็นผู้กำกับดูแล และก็บริหารจัดการโครงการนั้น ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างแท้จริง และเราจะได้นำทุกท่านไปพบกับท่านพนักงานจังหวัด ซึ่งจะได้ทราบข้อมูลดีๆ แนวทางต่างๆ ให้เกิดความชัดเจนในโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลของจันทบุรีครับ ใน ความเป็นมาของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยที่มันมีความเป็นมาจริง ๆ แล้วอย่างไรครับ
ครับ ขอบคุณนะครับที่ ให้โอกาสเราได้มีโอกาสมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความน่าสนใจของโครงการโคกหนองนาของจันทบุรีนะครับ
ครับ
ในส่วนของโครงการนี้เป็น เรื่องราวก็มาจากที่ว่าทางคณะรัฐมนตรีครับท่านได้อนุมัติ โครงการนะครับเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจในช่วงที่เกิด โรคระบาด
ครับ
ซึ่งทำให้เกิดปัญหาในเรื่อง การดำเนิน วิถีชีวิตแล้วก็ระบบเศรษฐกิจของประเทศก็ย่ำแย่ลงก็เลยอนุมัติโครงการมาให้ทางกรมการพัฒนาชุมชนจำนวน
ครับ
4,787 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ซึ่งทางกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าในความสำคัญของการพัฒนาชุมชนนั้น
ครับ
เราเน้นในเรื่องของการนำ ทฤษฎีใหม่หรือหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาชุมชน
ครับ
โดยเราได้เล็งเห็นว่าการทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต นะครับตามหลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นหลักการที่ได้มีการพิสูจน์แล้ว ว่า ดีจริงแล้วก็ทำได้จริงแล้วก็ได้ประโยชน์อย่างจริงจังในพื้นที่พัฒนาชุมชนในหลายๆจังหวัดนะครับ
ครับ
ในส่วนของจันทบุรีนั้น
ครับ
เราได้รับงบประมาณมา6ล้านกว่าบาทครับ
ครับ
6ล้านกว่าบาทนี้เราก็ได้ใช้ในพื้นที่ที่เป็น แปลงครัวเรือนต้นแบบนะครับ
จำนวนเท่าไหร่ครับคุณน้า
ของเราเป็นครัวเรือนต้นแบบแล้วเราจะไม่เป็น ชุมชนต้นแบบของเรา ครัวเรือนต้นแบบที่เขาเรียกว่า HLM
ครับ
ก็คือ Household Lab Model
ครับ
นะครับซึ่งเป็นแปลงระดับครัวเรือน นะครับส่วนที่เป็น CLM ก็นั้นเป็น ระดับชุมชนต้นแบบ LM
เท่ากับว่าโครงการของจังหวัดจันทบุรีนี้เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่
ครับ
เป็นครัวเรือนต้นแบบ
ครับเราจะเป็นครัวเรือนต้นแบบซึ่งเราก็กระจายอยู่ในพื้นที่หลายๆอำเภอทั้งหมดเราได้มา65พื้นที่
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นขนาด1ไร่ อยู่9แปลง
ครับ
นะครับแล้วก็ขนาด3ไร่ นะครับมีอยู่56แปลง
มันมีสองขนาดเลยครับหัวหน้าเรื่องมีขนาดอื่น
ครับ2 ขนาดครับคือขนาด1ไร่กับ 3 ไร่
1 ไร่กับ 3ไร่นะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งทั้ง2ขนาดนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของภูมิสังคม นะครับในพื้นที่
ครับ ครับ
ว่ามีความพร้อม ในการที่จะพัฒนาพื้นที่เพื่อเป็นต้นแบบในการเรียนรู้อย่างไร
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านพนักงานจังหวัดเป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโคกหนองนาโมเดล
ครับยินดีครับ
นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตท่านพนักงานจังหวัดนะครับพาท่านผู้ชมไปชมจุดตัวอย่างนะฮะที่มันเป็น
ครับครับครับยินดีครับดีครับดี
ต้นแบบ
ครับ
ในแต่ละพื้นที่
ครับ
นะครับพอที่จะเป็นต้นแบบให้กับที่อื่นได้
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับพื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอสอยดาวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าไม้นะครับเป็นภูเขาเป็นเนินสูง นะปัจจุบันก็ปรับเปลี่ยนนอกจากการที่จะเป็นป่าธรรมดาแล้วก็จะมาทำเป็นสวนผลไม้และที่โดดเด่นก็คือมีการทำสวนลำไยนะแต่ก็ยังมีการทำไร่มันสำปะหลังอยู่ประปรายในการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะตาม หลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลในพื้นที่อำเภอสอยดาวก็ตามหลักภูมิสังคมเนี่ย มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปนะครับที่เหมาะสมกับพื้นที่ซึ่งวันนี้ครัวเรือนต้นแบบได้แก่คุณอภิวัฒน์ พรหมรินทร์หรือผู้ช่วยแซมนะครับที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลณบ้านหนองจับเป็ดหมู่ที่10ตำบลปะตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านอภิวัฒน์กับท่านเสาวลักษณ์ พรหมรินทร์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องโคกหนองนากัน
ครับ
นะฮะ มีแรงบันดาลใจหรือว่ามีแรงจูงใจอะไรถึงมาร่วมโครงการนี้
นะครับ ก็มีแรงจูงใจนะครับ ก็ ก็เมื่อก่อนนะครับก็เคยทำงานประจำนะครับทำงานประจำก็ด้วยพิษเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับก็บริษัทเขาเลิกจ้างนะครับก็มา
ครับ อืม
ได้มาอยู่สวนก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งนะครับ มาปรับปรุงในสวนตัวเองนะครับปรับปรุงเพื่อใช้ในสวน
ครับ อืม
ปรุง เกี่ยวกับเรื่องต่างๆในสวนตัวเอง ก็ จบออกมานะครับก็ออกจากงานมาก็ส่วนมากจะใช้ เป็นเกษตรเคมีซะมากกว่านะครับ
อ๋อใช้เคมีส่วนใหญ่ใช้เคมีครับ
ใช่ฮะใช้เคมีก็ หลังจากนั้นครับก็เริ่มไปศึกษานะครับเริ่มได้ศึกษาเกี่ยวกับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็รู้สึกว่าเริ่มชอบนะครับเริ่มชอบเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ช่วงแรกไปศึกษาที่ไหนฮะ
ก็ไปอบรมที่ ศูนย์ สองสลึงฮะของผู้ใหญ่สมศักดิ์นะครับ
อ๋อผู้ใหญ่สมศักดิ์
ที่ระยองนะครับ
อืมหมู่
ครับ
ครับครับครับ
ก็แล้วก็ได้ฟังจากหลายๆท่านนะครับที่อยู่ในอำเภอสอยดาวที่เขาทำกันมาก่อนนะครับ
ครับ
ก็เลยได้ตรงนั้นเป็นแรงบันดาลใจจูงใจแรงจูงใจมานะครับที่อยากจะทำนะครับ
อืม
แล้วก็นะครับก็อยาก จะทำในสวนตัวเองเนี่ย17 ไร่เนี่ย นะครับ
อ่า
อยากจะพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด
ครับ
นะครับก็คืออยากจะทำให้ทุกอย่าง เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ
ครับก็เลยเข้ามาสู่โครงการ
ก็ ครับพอดีมีโครงการนะครับจากพัฒนาชุมชนนะครับ
โคกหนองนา อ่า ครับ
ของอำเภอสอยดาวนะครับซึ่งก็บอกมาว่ามีโครงการนะครับเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็เลยไปสมัคร
อื
นะครับไปสมัค
ม
รแล้วก็ไปอบรมนะครับ
ครับ
ไปอบรมที่ศูนย์เกษตรกรรมธรรมชาติโป่งแรดนะครับที่
อืมอบรมมาได้อะไรบ้างอะที่อบรม
การไปอบรมก็ไปอบรม5 วัน 4 คืน
5 วัน 4 คืน
ครับก็
อื้อฮือเยอะเหมือนกันนะ
อบรม
ครับ
ทั้งวันนะครับแล้วก็ดึกด้วยนะครับกว่าจะได้นอน5 ทุ่มเที่ยงคืนก็มีนะครับกว่าจะได้นอนก็คือเข้มข้นมากนะครับที่ไปอบรมมานะครับก็ได้ความรู้หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการ
อืม ครับ ครับ
หลักการกักเก็บน้ำในพื้นที่ของตัวเอง
อืมครับ
อย่างของผมเนี่ยเข้าร่วมโครงการ3 ไร่นะครับเข้าร่วมโครงการ3
อืม
ไร่ ก็กักเก็บน้ำนะครับที่คำนวณปริมาณน้ำฝนดูนะครับ ก็ที่นู่นนะครับเขาสอนให้เรา
ครับคำนวณปริมาณน้ำฝนได้ครับ
คำนวณปริมาณน้ำฝน ครับ
อา
ของ3 ไร่เราได้ประมาณเท่าไหร่
ครับ
ที่ผมคำนวณนะครับผมคิดจากปริมาณน้ำฝนของจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ครับ
ก็จะอยู่ที่ 6,000 กว่านะครับ
6,000 กว่าลูกบาศก์เมตร
ครับ 6,000 กว่าลูกบาศก์เมตรนะครับแต่จริงๆแล้วพื้นที่ในอำเภอสอยดาวของเราเนี่ยไม่ถึง
ครับ อืมไม่ถึง
นะครับ จะอยู่สักประมาณ
ตกน้อยกว่าว่างั้นเถอะ
ใช่ครับตกน้อยกว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก
อาครับ
4,000 นะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็ได้ความรู้พวกนี้มานะครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับปลูกป่า5ระดับ สูงต่ำเตี้ยเลี่ยดินใต้ดินหัวใต้ดินนะครับแล้วก็ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับหลายๆอย่าง
อืม ครับ อืม
แซนด์วิชป่านะครับ
อืม
ครับ ก็ได้ความรู้หลายอย่างนะครับ
ครับพอได้ความรู้มาแล้ว เข้าสู่โครงการ
ครับ
ได้รับงบประมาณ เท่าไหร่ฮะทั้งหมด
ของผมก็ประมาณนะครับ3 ไร่นะครับที่ได้ก็ค่าขุดบ่อนะครับขุดบ่อค่าปรับพื้นที่ 104,000 บาทนะครับก็คือแบ่งเป็น 2ส่วนนะฮะก็มีค่าขุดบ่
อืม ครับครับ ขุดบ่อส่วนหนึ่ง
อแล้วก็ค่า
ปรับพื้นที่ส่วนหนึ่งครับ
ครับค่าขุดบ่อแล้วก็ค่า พันไม้นะครับซื้อพันไม้พวก วัสดุต่างๆนะฮะ
อืมครับ
ค่าขุดบ่อนี้100,000กับอีก 4,000 นะครับค่าวัสดุค่าพันไม้พันพืชพันปลาเนี่ยอีก
ครับ
20,000 นะครับที่เราได้
อืม
ครับ
ครับแล้วได้ขุดบ่อไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วฮะ
ครับเป็นไงบ้างครับบ่อขนาดเท่าไหร่ที่ขุดไปกี่บ่อ
บ่อที่ขุดนะครับผมขุดเป็น2บ่อนะครับ
อ่า
บ่อลูกบนนี่ เก็บกักน้ำได้ 1,600 ลูกบาศก์เมตรนะครับ
อืม
ส่วนบ่อลูกล่างบ่อที่2นี่900 ลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็มีคลองไส้ไก่
ครับ อื
แล้วก็นาด้วยนะ
ม ครับ
แล้วก็นาอีกอันนี้ก็เก็บน้ำได้ น่าจะเก็บได้เฉพาะหน้าฝนนะครับคลองไส้ไก่กับนาเพราะว่ามันแห้งเร็วนะครับ
ครับ ครับครับ
คลองไส้ไก่กับนาอันนี้ก็ประมาณ500 ลูกบาศก์เมตร
อืม
ก็เก็บน้ำได้ประมาณ 3,000 ลูกบาศก์เมตร
ต่อปีเนาะ
ครับต่อปี
เพียงพอไหมครับเพียงพอไหมกับการบริหารจัดการน้ำของเราแต่ละปี
ก็เพียงพอนะครับ ก็เราใช้ประมาณ 1,500 ลูกบาศก์เมตรเพราะเราใช้เฉพาะหน้าแล้งนะหน้าฝนเราก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะฝนมันตกอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ งบประมาณที่ใช้มาหมดไหมฮะหรือว่าใช้แค่บางส่วน
ก็เราไม่ได้ใช้หมดนะฮะก็เราพื้นที่นะครับขุดบ่อเนี่ยที่เขาให้มา 100,000 กับอีก 4,000 บาทนะครับ
ครับ
เราใช้ไป 84,000 บาทนะครับ
อืมแบบ
ที่เราใช้ไม่เต็มก็เพราะ พื้นที่ของเราอ่ะมันขุดแล้วมันเจอหินนะครับบ่อมันขุดลงลึกไปอีกไม่ได้นะครับก็คือแบบมันมาลึกก็จริง
อื มครับครับ ครับ
แบบให้มาก็คือต้องขุดลึกเท่านี้ลึก10 กว่าเมตรใช่ครับพอไปเจอหินรถก็ขุดไม่ได้ฮะเราก็ต้องเอาตามพื้นที่ตามสภาพความเป็นจริงครับ
คือปริมาณดินขุดไม่ได้ อืม ตามแบบ ครับ ครับตอนนี้ทำอะไรไปบ้างแล้วเนี่ยพอขุดสระแล้วอะไรแล้วเนี่ย
ครับ ตอนนี้ขุดสระไปแล้วนะครับก็
อ่า
ปลูกครับ พอฝนลงเราก็เริ่มปลูกต้นไม้ครับที่ปลูกก็มีกล้วยนะครับ
อืมครับ
กล้วยทุเรียนนะครับน้อยนานะครับปลูกหลายๆอย่างน้อยนามังคุด
อืม
มะพร้าวน้ำหอมนะฮะ
ไอ้ที่ว่าปลูก ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ย
ครับ
ได้ปลูกอะไรบ้างเอ่ย
ไม้3อย่างประโยชน์4อย่าง ไม้ใช้สอยนะครับแล้วก็ปลูก ฝั่งนู้นนะฮะไม้ใช้สอยก็เป็น พวก ตะเคียน
อืมอืมอืม
ครับยางนา
อ่า
นะครับพวกกันเกา
อ่า
ครับพวกมะฮอกกานีนะครับไม้ใช้สอย
อืมครับ
นะครับ ไม้ใช้สอยแล้วก็ไม้ กินได้
ครับ
ไม้กินได้ก็มีนะฮะ นี่ฮะพวกทุเรียนแล้วก็ปลูกฮะ เนี่ยพวกทุเรียนพวกมังคุดนะครับ
อืม ครับ
ไม้ใช้สอย นะครับ แล้วก็มะพร้าวก็มีนะครับไม้กินได้นะครับ
ครับ
ไม้เศรษฐกิจนะครับซึ่งเราก็มีอยู่แล้วนะครับพวกยางพารานะครับแค่เรามาปรับให้เข้ากับพื้นที่ของเรา
อื ม ครับ
นะครับ
มีเงาะมีทุเรียนไหม
มีครับทุเรียนฝั่งนี้
มีทุเรียนด้วย
เงาะฝั่งนู้นครับ
มีลำไยด้วยป่ะ
ลำไยก็มีครับ
ลำไยก็มีด้วยมีครบเลยว่างั้นเถอะ
ครับก็คือเรา ของเรามันบางส่วนเรามีอยู่แล้วแต่เรามาปรับให้เข้ากับพื้นที่ของเราครับ
ครับครับ สิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดเนี่ยพอเราร่วมโครงการแล้วอะไรแล้วเนี่ย เรารู้สึกยังไง
ครับก็รู้สึกนะครับว่ามันดีมากครับโครงการนี้นะฮะ ก็มีคนเข้ามาดูเข้ามาชมกันเยอะนะครับก็
อืม
ต่างชื่นชมกันนะครับว่า มันบริหารจัดการได้ดีฮะตั้งแต่ระบบน้ำนะฮะ เขาเข้ามาเขามาดูเห็นระบบน้ำของผมก็คือจากคลองไส้ไก่เข้าบ่อนี้บ่อบน
อืม
ไหลย้อนกลับไปลงคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่ไปลงบ่อล่างบ่อล่างลงนานะครับเป็นการบริหารจัดการน้ำ
อืม อืม
ภายใน3ไร่ของตัวเองเนี่ยที่มีผมว่าถ้าไม่มีโครงการนี้นะครับ
ครับ
ผมก็ไม่รู้จะบริหารจัดการน้ำยังไงนะครับแต่ละปีฝนตกมาน้ำไหลทิ้งไหลทิ้งนะครับพอมีโครงการนี้มาผมเก็บน้ำได้เนี่ย
อืม
ถึงจะเก็บน้ำได้แค่ 3,000 ลูกบาศก์เมตรไม่เต็ม 4,000 ลูกบาศก์เมตรในที่3ไร่ของผม
ครับ
นะครับแต่มันก็เต็มเปี่ยมไปด้วย
อืม
ยังไงอะเราเก็บน้ำได้นะครับ
ครับ รู้สึกได้ไหมว่าคุณภาพชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงไปยังไง
ใช่ฮะอย่างน้อยๆเรามีผัก เนี่ยผักธรรมชาติขึ้นเองผักบุ้งนะผักบุ้งขึ้น
อา อา ครับ
นะครับแล้วก็ หลายๆอย่างนะฮะแหนแดงเนี่ยแหนแดงก็มาปล่อยนะครับแหนแดงเนี่ย แหนแดงแล้วก็ไปเลี้ยงเป็ดจากที่เราซื้ออาหารให้เป็ด
ครับ
นะครับเราเอาแหนแดงเนี่ยมาลดต้นทุน
อืม
อาหารครึ่งหนึ่งแหนแดงครึ่งหนึ่งผสมจากที่เราให้อาหาร2 โล
ครับ
ต่อมื้อก็เหลือโลหนึ่งเราลดต้นทุนไปอีกแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็เรามีปลานะครับมีปลามีหอย กบเขียดมาเองนะครับพอเราทำโคกหนองนาเนี่ยพวกกบพวกเขียดพวกปูนะครับ
อืม มาเอง
มาเองครับอนาคตเราก็จะมีพวกกบพวกเขียดพวกปูนะ
เขารู้ได้ยังไงว่าเขาต้องมาเอง <chuckles> มันอุดมสมบูรณ์หรือไงครับ
ครับ นะครับ ครับ ก็น่าจะเป็นน้ำนะครับมันมีน้ำแล้วก็มันมีนาพวกสำหรับกบเขียดปูเนี่ยมันจะชอบนามันอยู่ตามนากันนะครับ
อืม ครับ ครับ จากที่เราได้ทำไปแล้วเนี่ยมีคนในชุมชนของเราเนี่ยหรือคนนอกชุมชนก็ดีเนี่ยอาจจะมาชื่นชมมาชมมาถามหรือว่ามาตำหนิหรือว่ามาอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยมีไหม
มีครับมี
อาเป็นยังไงครับ
ก็ ชื่นชมก็มีครับชื่นชมก็มี
อืม
แล้วก็มีมาติมาอะไรก็มีครับ ก็ ที่เรา ก็ภูมิใจกับมันนะ
ติยังไงเขามาติยังไงล่ะ
ก็ติ ว่าเอ้ยมันจะเป็นไปได้ไงนาเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกเขตบ้านเรา เขตบ้านเราจะทำนาได้ไงยังไงก็เก็บน้ำไม่อยู่
อืม
ผมว่ามัน ผม อันนั้นถึง ในหลวงรัชกาลที่9คำหนึ่งก็คือ ดินอะไรก็ปลูกได้หมดแหละท่านเค
อืมอืม
ยพูดไว้นะครับ
ครับ
ก็คือ ดินอย่างเงี้ยปลูกนั้นอันนี้ไม่ได้หรอกนะครับที่ไปอบรมปลูกแรดนะครับเขาเปิดวิดีทัศน์ให้ดูนะครับ
อืม อืม
ดินปลูกได้ทุกอย่างนะครับเหมือนที่ในหลวงรัชกาลที่9ท่านพูดไว้นะครับ
อืม อืม แล้วเขวบ้างไหมฮะเขามา
ไม่ครับก็ผมมั่นใจครับตั้งแต่ลงมือขุดแล้วผมวางแผนไว้หมดแล้ว
คุยรู้สึก
ตั้งแต่
อืม
พัฒนาชุมชนก็มาวางแผนให้3ไร่เนี้ย
อืมอืมอืม
นะครับผมวางไว้หมดแล้วผมรู้แล้วระบบน้ำผมจะมายังไง
อืมอืมอืม
แล้วตัวสุดท้ายผมจะเอาน้ำลงนา มันก็เป็นไปตามที่ผมวางไว้ทุกอย่างครับ
อืม ครับ
แล้วน้ำผมก็เก็บได้เต็มบ่อทุกบ่อนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็ถ้าเต็มมันก็ล้นออกไปก็ไหลลงของไส้ไก่
อืม
ไหลไปลงนาสุดท้ายก็ล้นออกนาถ้ามันเยอะไปนะครับก็แค่นั้นนะฮะที่ผมเก็บน้ำ
ครับ ทีนี้อยากจะบอกอะไร พอเราเข้ามา มีการปฏิบัติจริงๆตรงนี้เนาะ จากทฤษฎีมาสู่การปฏิบัติเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคนอื่นๆที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือว่าอยากจะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อาจจะมีเทคนิควิธีการอะไรของเรา ที่บอกกับพวกได้ครับเชิญฮะ ช่วยกันก็ได้ช่วยกันสองคน มี
ก็อยากเชิญชวนให้ลองเข้ามาศึกษาจากแปลงต้นแบบดูก่อนก็ได้ค่ะ มาพูดคุยปรึกษาหารือกัน มาพูดคุยกันแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ข้อมูลได้ความรู้มาแลกเปลี่ยนกัน คือพอเราเข้าไป ไปศึกษาจริงๆแล้วมีประโยชน์เยอะที่เรายังไม่รู้ค่ะ
ก็เวลาไปประชุมหมู่บ้านนะครับผมก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เวลาประชุมหมู่บ้านก็จะพูดให้เขาเข้าใจเรื่องโคกหนองนานะครับผมจะเสริมเรื่องโคกหนองนาเข้าไป
ครับ ครับ
ทุกเดือนนะครับประชุมประจำเดือนหมู่บ้านนะครับ
อืม
ก็จะเสริมให้ชาวบ้านเขารู้ว่าผมทำยังไงยังไง
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนมาดูที่สวนผมเนี่ยว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ
อืม ครับ
ก็อย่างน้อยๆคนที่ ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องโคกหนองนาเขาก็จะได้เข้าใจ แจ่มแจ้งยิ่งขึ้นนะครับว่าเราทำอะไรอยู่นะครับตรงนี้นะครับ
ครับ จากการที่เรานำศาสตร์พระราชาที่เราเรียกว่าทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล นี่เป็นการพัฒนาพื้นที่เพื่อการดำรงชีวิตให้เหมาะสมตามหลักภูมิสังคม ฉะนั้นพื้นที่การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของแต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกัน ความเหมาะสมอยู่ที่ปัจจัยของภูมิสังคมของแต่ละพื้นที่ เช่นดินน้ำลมไฟคน ความเชื่อแนวคิดทัศนคติ ขนบธรรมเนียมประเพณีและการดำรงชีวิต ที่มีความแตกต่างกัน และที่นี่เป็นการพัฒนาครัวเรือนต้นแบบในแบบฉบับของบ้านหนองจับเป็ด หมู่ที่ 10 ตำบลประตง อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี สุขทุกวันที่จันทบุรี สุขทุกที่ที่ บ้านหนองจับเป็ด สวัสดีครับ